หน้าคุ้นๆเนี่ย
หน้าโหลหรือเปล่า
เฮ้ยไม่หรอก influ ท่านหนึ่งแหละผมรู้จักตั้งแต่ซื้อเสื้อผ้ามาเนี่ยเคยมี item ไหนที่แบบซื้อพลาดแล้วฝังใจที่สุดแบบกลับบ้านมาเชี่ยกูไม่น่าซื้อมาเลยวะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู layer ครับอันนี้คือมันไม่ได้เป็นเย็บนะเป็นคือสองตัว ข้างนอกคือเป็นกางเกงทหารข้างในอ่ะเป็น baggy
ใช่ครับ
รองเท้าครับไฮไลท์เลยครับ
รองเท้าเป็น New Rock ครับผม
เฮ้ยโคตรแจ่ม item ที่ขาดไม่ได้เลยก่อนออกจากบ้านต้องใส่
กางเกงในครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ Xenxold นะครับวันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากทีมงานมานะครับว่าให้ผมเนี่ยมาคัดเลือกห้า outfit โดนๆนะครับที่แบบผมชอบอ่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็อย่าลืม comment ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปหาห้า outfit โดนๆกันนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับแล้วแต่งตัวแบบไหนนะครับที่แบบถูกจริตผมนะ let's go ไปเพื่อนๆอ๋อก่อนไปนะครับเพื่อนๆ ทีมงานมาบอกว่าให้ผมเนี่ย ก่อนจะไปเช็ค outfit คนอื่นให้เช็ค outfit ตัวเองก่อนนะครับผมก็ เอาไงดีอะตั้งแต่หมวกแล้วกันหมวกนะครับเป็น New Era นะครับผมแล้วก็เสื้อเสื้อเป็นมือสองนะครับ ยู เอส Army นะครับผมส่วนกางเกงเป็นจอร์ดของ Rocawear นะครับนี่ นะครับแล้วก็รองเท้ารองเท้าเป็นของตูกนะครับตูก Footwear นะครับผมก็คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆกันนะครับว่าห้า top five ที่ผมเลือกเนี่ย จะมีใครบ้างแต่งตัวยังไงไป
สวัสดีครับ
หน้าคุ้นๆเนี่ย
หน้าโหลหรือเปล่า
เอ้ยไม่หรอก influ ท่านหนึ่งแหละผมรู้จัก
อาร์ตี้ครับชื่ออาร์ตี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอออาร์ตี้นะครับ
เราทุกคนนะครับต่างมีบทบาทหลากหลาย ผมเองก็เช่นกัน แต่นอกจากบทบาทนะครับ เรายังมีโลกมิติคู่ขนาน และมุมมืดในมิติต่างๆอีกด้วย
วันนี้ใส่อะไรมาบ้างครับ
วันนี้ใส่เสื้อ เอ่อเสื้อของชัวติงครับเป็นเสื้อมอเตอร์ไซค์
แบรนด์ตัวเอง
ใช่
คนเดียวเลยปะ
ใช่คนเดียวเลย
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะผมดูอยู่อันนี้คือแบบเห็นในหลายช่องทางมาก
แล้ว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 ช่องนี้คนติดตามเยอะป่ะ
ก็ประมาณนึงพี่
ผมเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยได้ป่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เอาเสื้อผมไปใส่ด้วยได้ป่ะ
จริงป่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราติดต่อกัน
ถามจริง ดิวเลยดิว
ดีลกัน
อ่าแล้วกางเกงครับพี่
กางเกงเป็นกางเกง กางเกงจากจีนทั่วไปครับ
อ่ารองเท้า Converse
รองเท้า Converse ครับ
แล้วถ้าเกิด
กระเป๋ากระเป๋าด้วยชัวติง
เฮ้ยกระเป๋า อ๋ออันนี้ก็คือกระเป๋าถ้าซื้อเสื้อที่แถมกระเป๋าว่าหรือไม่อ๋อไม่เกี่ยวนะครับ
ใหญ่ๆ ใช่ ไม่แดกไม่แดก ไม่เกี่ยว
แล้วปกติผมถามไปนึงปกติชอบซื้อเสื้อผ้าที่ไหนครับ
ปกติหรอผมซื้อเสื้อผ้าก็ในอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็สยามนี่แหละ
อืมแล้วมีแบรนด์ที่ชอบไหมพี่
ผม
นอกจากแบรนด์ตัวเอง
นอกจากแบรนด์ตัวเองหรอก็เป็นแบรนด์เพื่อนๆ
เช่น
Get Lit Easy
อ่าแบรนด์คนไทยทั้งนั้นเลย
อืมแต่ว่า คือผมอะเราเป็นคนไทยเนาะตอนนี้ของจีนของเวียดนามมันบุก
เออจริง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 เวียดนามทำเสื้อผ้าโคตรโหดเลยนะ
เยอะมาก เรา ใช่แล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนไทยอะเราสนับสนุนกันเองตอนนี้ตอนนี้คือพยายามลดลดของต่างชาติผมผมผมจะไม่ค่อยใส่จะใส่ของไทยเนี่ยก็ซื้อตาม
อ่า อืม
multi-brand ที่สยามเลนรูมแฟรงอะไรเงี้ยของไทยผมก็จะเยอะ
แล้วผมถามไปหนึ่ง item ที่แบบเวลาแต่งตัวออกมาข้างนอกขาดไม่ได้เลย
กางเกงใน
เออกางเกงในตอบเหมือนทีมงานผมเลย จริงครับ
ไม่งั้นเดินแล้วมันห้อยตรงเตงตรงเตง
โอเค สุดยอดครับเคยซื้อเสื้อผ้าหรือ item อะไรที่แบบพลาดที่สุดไหมที่จำฝังใจเลย
พลาดที่สุดหรอ
อืม
ไม่ไม่มีว่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีว่ะส่วนใหญ่ก็ซื้อผิดไซส์อ่ะ
อ๋อโอเคครับผม
แบบอย่างเช่นรองเท้าเงี้ยเราเราอยากใส่ให้มันพอดีใช่ป่ะเราไม่อยากซื้อบ่อยเราก็ซื้อผิดไซส์
อืม
มันก็คับ
เออ
พอมันคับเนี่ยปกติแก้ปัญหาไงเวลาใส่ไม่เข้า
พอใส่ไปเดี๋ยวมันก็ยืด
ผมถุยน้ำลายปาดเข้าไปแล้วมันเข้าง่ายเลยพี่
จริงว่า
จริง
เหมือนเจลหล่อลื่น
เออ
ประมาณนั้น
เฮ้ยมันใส่ไม่ได้มันคับถุยน้ำลายโปะเข้าไปแม่งเข้าเลย
ฝากช่องทางการติดต่อฝากเปิดวาร์ปหน่อย
ก็ปล่อยตาม Instagram นะครับ arty การชนก A R T Y underscore K N C H A N O K ครับ
แล้วฝากร้านด้วย
แล้วก็ร้านชัวติงแวร์ ไอ จี ก็ชัวติง S U R E T H I N G underscore wear ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับผมเจอแก๊งแบบน้องๆนี่ผมเป็นหัวหน้าเด็กนะครับแต่ละคนชื่ออะไรบ้างครับขอชื่อเสียงเรียงนามหน่อย
ชื่อฟาริสครับแต่ว่าที่โรงเรียนเพื่อนเรียกกาดครับ
อ่าครับส่งต่อเลยครับ
ชื่ออลิสครับ
ครับ
ชื่อฟาฮัดครับ ชื่อชากิดครับ ชื่อสเตฟานครับ
สเตฟาน
ชื่อคอลินครับ
อันนี้อยู่โรงเรียนเดียวกันหมดเลยปะ
ใช่ครับ
โรงเรียนที่ไหนครับ
หาดใหญ่วิทยาคาร
อ๋อมาจากภาคใต้คนใต้ใช่ไหม
มันเอกอ่ะ
มาทำอะไรที่ครับ
มาเที่ยว open house ครับ
อ๋อมากิจกรรมของโรงเรียนเหรอ
มาเองครับ
มาเองพ่อแม่รู้เนี่ย
รู้ครับ
<laughs> ปกติ ซื้อเสื้อผ้าที่ไหนกัน
ตามเฟซไม่ก็ตลาดมือสอง
อ๋อส่วนมากคือจะออนไลน์แล้วถ้ามือสองอะแถวนั้นมีปะ
มีครับตลาดยง
ของถูกไหม
ถูกครับ
แล้ววันนี้ใส่อะไรกันมาบ้างครับ เอาตั้งแต่คนแรกเลย
จียูบอลลูนครับแล้วก็
จียูบอลลูนแซมบ้า
ครับ
อันเนี้ย
ก็เสื้อไนกี้แล้ว
ไนกี้จอร์จ Timberland
ใช่ครับ
นี่ตัวแรงเลยเนี่ย
ก็นี่เสื้อโปโลแล้วก็นี่จียู
จี ยู Speedcat Puma
คาร์ดิแกนของมูจิครับ แล้วก็ จี ยู บอลลูนครับ
ยูบอลลูน
แล้วก็ New Balance ครับ
New Balance
อันนี้ก็ Ralph Lauren ครับ
Ralph Lauren
แล้วก็ Adidas Samba ครับ
Adidas Samba เสื้ออินเตอร์
แล้วก็ อันนี้ก็แบบเสื้อบอลครับ แล้วก็เกงยีนสามส่วนครับ ส่วนรองเท้าก็เป็นคอกครับผม
ถ้าเกิดสมมุติให้เลือกหนึ่งแบรนด์ ที่ชอบที่สุดเลยตอนเนี้ย
อืมสตูเอ้ย
Stussy ไหม
สตูซี่สตูซี่ครับ
Stussy
Stussy เหมือนกันครับ
Stussy
กล้าหาญครับ
ฮะ
กล้าหาญ
Carhartt
Dickies ครับ
Dickies
Ralph Lauren ครับ
Ralph Lauren
สเตอร์ซีครับผม
Stussy item ที่ขาดไม่ได้เลย ก่อนออกจากบ้านต้องใส่
แหวนนาฬิกากระเป๋า
แหวนนาฬิกากระเป๋า
หมวก
หมวก
อ่าหมวกกับนาฬิกาแล้วกระเป๋าครับ
อ่า
แว่นครับ
แว่น
แว่นแล้วก็หมวกครับ
แว่นแล้วก็หมวก
กางเกงในครับ
จริง ไม่งั้นเดี๋ยวมันมันไม่ได้นะ
ใช่ครับ มันอึดอัดอึดอัด
มัน อึดอัดอึดอัด
ก็สมองครับ
สมอง เคยแบบซื้ออะไรแบบพลาดไหมกลับมาบ้านแล้วแบบเชี่ยกูไม่น่าซื้อมาเลยซื้อมาได้ไงวะ อย่างเช่นเอาของอย่างพี่นะ สมมติพี่เนี่ยพลาดที่สุดเลยก็คือ ซื้อ Rick Owens
อ๋อ
แล้วกลับมามาเช็คแม่งปลอม เนี่ยอย่างเงี้ยคือเรื่องพลาดของพี่แล้วพี่ก็เอาไปคืนแต่ดีว่าร้านมันรับผิดชอบ อย่างน้องๆมีไหม
มีครับ แบบเสื้อวงอะไรไม่รู้ซื้อมาแล้วก็พอไปเช็คก็ของปลอม
อ่า
ประมาณนั้น ผมก็ ก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยนะอันนี้คือแบบตาแบบพลาดยากไงพลาดยากเขาเรียกว่าพลาดยาก
ผมว่าไม่มี
ไม่มีนะครับ
New Balance ครับ
New Balance ยังไงครับเล่าสินค้าให้ฟังหน่อย
ไปซื้อมาแล้วก็ได้ของปลอมมาครับ
อ๋อคือไปเช็คแล้วมันปลอมแล้วร้านเขารับผิดชอบไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
แล้วทำไงทุกวันนี้
ก็ตั้งตั้ง
ก็ใส่มาอยู่เนี่ยใช่ไหม
อันนี้คู่ใหม่ครับคู่ใหม่ ก็ซื้อกางเกงยีนของ
มีไหม
Wrangler ครับ ตอนแรกนึกว่า baggy พอมาใส่ดูมัน skinny ครับ
อ๋อซื้อซื้อผิดไซส์ซื้อผิดทรงซื้อผิดทรง
ใช่ครับ
อืมของผมไม่มีครับ
ไม่มีนะครับขอบคุณมากครับ เอาจริงๆคอนเทนต์นี้มันแบบมันเหมือนจะไม่ง่ายเอ้ยมันเหมือนจะไม่ยากนะแต่พอเดินหาจริงๆอ่ะเอาแบบที่ถูกจริตผมอ่ะ ยากอยู่นะเพื่อนๆคือแบบ เดินจนแบบเส้นเลือดขึ้นแล้วเนี่ย มา สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
อุ้ยอันนี้แต่งตัวใกล้กันเลยเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับสไตล์ที่แบบว่ากำลังเป็นที่กระแสอยู่ในตอนนี้เลยเสื้อยืดเกงจอร์จหมวกแก๊ปนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถามนิดนึงครับวันนี้ใส่อะไรมาบ้างครับพี่
วันนี้จะเป็นจะเป็นหมวก Trucker Trucker Cap ครับ โดยแบรนด์ของผมเอง เจ เอ็ม Club เจ
อ๋อ
เอ็ม Club ครับ แล้วก็มีมีจอร์ดครับ จอร์ดเนี่ยซึ่งเป็นของทางร้านร้านพี่แจ๊ดเอง
อ๋อของพี่แจ๊สนะครับ
ใช่ครับเป็นเป็นคอลเลคชันใหม่ ซึ่งจะอิงมาจากยุคแบบ เก้าสิบ เก้าสิบ ปลาย สองพัน ต้นเป็นส่วนใหญ่
อันนี้คือของพี่แจ๊สทำมือหนึ่งเลย
ใช่ อันนี้มือหนึ่งครับ ใช่ มีไซส์ให้เลือก
เสื้อ แน่นอนฮะส่วนรองเท้าเป็นแวร์ทรงบวม
ใช่ เป็นแบรนด์ทรงบวมครับ ตรงยุ่นหาอ่าหาหามาใส่เรื่อยครับถุงเท้าก็เป็นไนกี้แว่นเนี่ย แว่นไปเจอมา น่าจะไม่ใช่ของของแบรนด์หรือของ big brand อะไรนะครับ สวยชอบ
แต่เฟี้ยวเออนี่ครับอยากให้เพื่อนๆดูดาวห้าแฉกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ชอบซื้อเสื้อผ้าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองพี่
ส่วนตัวผมอ่ะจะเป็น เป็นจะเป็นมือสองสัก
ส่วนใหญ่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ่า
ที่ที่จะมีของใหม่ส่วนตัวผมก็จะเป็นรองเท้าซะ
มีแบบที่ที่ชอบซื้อไหมครับ ไอ จี หรือว่าเดิน walk in
น่าจะเป็น feel แบบลงพื้นที่
อ๋อชอบลงพื้นที่ชอบแบบดูเองลองเอง
feel ลงพื้นที่ ใช่ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องไปจับจับโดนจับโดนแล้วถึงจะแบบโดนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
อย่างถ้าให้แบบแนะนำแบบราคาไม่แรงอย่างที่ผมไปบ่อยก็คือตลาดปัฐวิกรณ์
อืมถ้าเกิดให้เลือกแบรนด์ที่ชอบหนึ่งแบรนด์ณขณะนั้น
แบรนด์ที่ชอบหนึ่งแบรนด์เหรอ ก็คงเป็น จังโก้ครับ
จันโก้ อุ้ย
ก็คงเป็นจังโก้และ
เออเฟี้ยวเฟี้ยวครับ
จะเป็นในยุค area นั้น ซึ่งซึ่งอินอินแล้วรู้สึกว่ามันมันมีเสน่ห์แล้วมันแบบเสื้อผ้าเขาไม่ได้ทำแบบ
อ่า อืม
เขาเรียกอะไรล่ะไม่ได้
มัน unique เนาะจันโก้นี่ unique นะ
ใช่ใช่ครับ มันจะเป็นเหมือนแบบ more culture มากกว่าครับ
อ่า
ซึ่งเอามารวมกัน ซึ่งแบบยุค สองพันเก้าสิบ จะคุ้นเคยกันดี
แต่งตัวออกมาทุกวันนะครับจะมี item หนึ่งชิ้นเลยที่พี่รู้สึกว่าขาดไม่ได้แน่นอน
ขาดไม่ได้แน่นอน
item ชิ้นนั้นคืออะไรฮะ
ก็คงเป็นแหวน
ที่แบบต้องใส่ยังไงก็ต้องมี
ใช่
ตั้งแต่ซื้อเสื้อผ้ามาเนี่ยเคยมี item ไหนที่แบบซื้อพลาดแล้วฝังใจที่สุดแบบกลับบ้านมาเชี่ยกูไม่น่าซื้อมาเลยวะ
อันนี้ผมผมผมอาจจะไม่ได้แบบ
มีไหม
แปลกเหมือนชาวบ้านชาวช่องนะ แต่ถ้าแบบ ก็คงเป็นเสื้อละกัน เพราะว่า
เสื้อมันยังไงครับพี่เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
เพราะว่าเสื้อ ส่วนมากอะถ้าซื้อออนไลน์อะ
อืม
มันมันไม่ได้อาศัยลอง
อ๋อ
ที่เออมันคงเป็นปัญหา
อ่า
common ของคนทั่วไปแหละ
อ่า
แต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งอุตส่าห์แบบก็ก็ก็กดมาไซส์เนี้ยแต่ทำไมใส่มาแล้วมันมันคับจังวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ซึ่งผมคนตัวใหญ่ค่อนข้างจะหาเสื้อใส่ยาก
อ่า อ่า อืมเข้าใจครับ
อย่างแบบเราซื้อสั่งซื้อ เอ็กซ์ แอล มันมา เอ็กซ์ แอล ก็จริงอะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มาติดแขนมั่งติดตูดมั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า เพราะฉะนั้นปัญหาของพี่เลยก็เลย walk in ดีที่สุด
ใช่ก็
ไปเดินเจาะลงพื้นที่เลยดีที่สุด
ใช่ใช่พี่ถึง มันต้องไปจับอ่ะ
อ่าโอเค
ใช่มันต้องไปจับ
สุดท้ายครับพี่อยากให้พี่แบบฝากร้านฝากช่องทางการติดตามหน่อยเปิดวาร์ปหน่อยแล้วกัน
เปิดวาร์ป
อ่า
โอเคครับ ไอ จี นะครับกาลามอน X นะครับผมก็คือจะเป็นจะเป็น account ส่วนตัวผมแล้วก็แบบลงงานวาดด้วย ใช่จะจะจะเป็นส่วนนั้น
อืม
ซะส่วนใหญ่
แล้วมีแบบช่องทางฝากขายของอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่แบรนด์ตัวเอง
ใช่ครับ G G R M จุด club ครับ เข้าไปดูกันได้เป็นเสื้อผ้าแบบออกจากลายปากกาผมเลย
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมแล้ววันนี้มาทำอะไรร้านพี่แจ๊คฮะ
ขอบคุณครับพี่ ผมเป็นพนักงานประจำที่นี่
อ๋อโหรับจ็อบเยอะมากนะฮะ
<laughs> ผมเป็นพนักงานประจำที่นี่ใช่
โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางทั้งร้านพี่แจ๊คแล้วก็ร้านพี่เขาด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับพี่โอ้โห โดนใจเลยแต่งตัวเฟี้ยวมากเลยครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเดี่ยวครับผม
เดียว
ใช่
แล้วปกติ ซื้อเสื้อผ้าที่ไหนครับพี่
ปกติ ซื้อกับรุ่นน้องสั่งในไอจีอะไรเงี้ยฮะส่วนใหญ่
ส่วนมากจะแบบ walk in ไปเดินหรือว่าออนไลน์
ไอจีมากกว่าออนไลน์ออนไลน์มากกว่า
ไอจีมากกว่าแล้ววันนี้ถาม outfit นิดนึงใส่อะไรมาครับพี่
วันนี้ก็เป็น ต้องบอกเป็นแบรนด์ไหมหรือว่าไง
แล้วแต่เอาที่สะดวกเลยครับหมวกอะไรอย่างเงี้ย
หมวกของร้านอันฟาวอะร้านบนนี้แหละ
อัน อ่าเสื้อครับ
อ่า แล้วก็เสื้อเสื้อจำไม่ได้ว่าของอะไร
เฮ้ยแต่เฟี้ยวมัน fade มาเลยป่ะ
ใช่มัน fade มาเลย
เป็นมือสองหรือมือหนึ่ง
มือหนึ่งอะแต่ว่าทำเป็น fade
อ่ากางเกงอะครับ
กางเกงฟักซูรี่ฮะ
รองเท้าครับไฮไลท์เลยครับ
รองเท้าเป็นนิวล็อกครับผม
เฮ้ยโคตรแจ่ม
ใส่ไม่สบายนะโคตรหนักเลย
ถ้าเกิดให้เลือก หนึ่งแบรนด์ที่ชอบเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ต้องเป็นฟักซูรี่ฮะผมชอบมาก
แล้ว ถ้า item
อือฮึ
ที่เวลาแต่งตัวทุกวันอะ ขาดไม่ได้เลย
สร้อยเหรอ
สร้อย
ใช่
เคยซื้ออะไรที่พลาดที่สุดแบบจำฝังใจเลยไหมพี่กลับมาบ้านแล้วแบบ
ถ้าที่สุดเหรอ
พี่จะสั่งมาได้ไงวะซื้อมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าที่สุดอาจจะเป็นกางเกงเหรอบางทีแบบ มันมันควรจะไปลองที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เออจริงนะ บางทีแบบซื้อมาผิดทรงใช่ป่ะ
บางทีเอามาเราใส่เราใส่ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
เออสวยว่าโอเคครับพี่ฝากร้านหน่อยฝากเปิด
ครับผม
warp หน่อยฮะ
เปิดวาร์ปวาร์ปร้านเหรอ
วาร์ปร้านก็ได้ warp พี่ก็ได้ทั้งสองช่องทางเลยก็ได้ครับ
ก็ Inception ครับ ไอ จี Inception
แค่นี้เลยนะ
มาสักกันได้ครับ
อ่าเป็นช่างสักเหรอ
ครับผม ใช่ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ต่อครับพี่
ต่อ
ครับ
อันนี้เป็นช่าง
อ่าเป็นผู้ช่วยอยู่ร้านทำผมครับ
อ๋อถามนิดนึงครับวันนี้ใส่อะไรมาบ้างครับโคตรเท่ฮะ
เริ่มจากหมวกหมวกเป็นของ Crystal Tear นะครับแล้วก็
เป็นแบรนด์ของคนไทยเหรอ
สร้อย ใช่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับแล้วก็สร้อยของได้มาจากรุ่นพี่
อ่าเราเสื้อครับ
เสื้อฟ็อกซูรี่
อ่า
กางเกงก็ซื้อรุ่นพี่มาแล้วก็
มันเป็น custom เหรอ
ใช่ผมใส่สองตัวครับ
อ๋อ
ใช่ตัวในเป็นของซาร่าครับเป็น baggy ขามา
อ่าอ๋อนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
แล้วก็รองเท้า
layer ครับอันนี้คือมันไม่ได้เป็นเย็บนะเป็นคือสองตัว ข้างนอกคือเป็นกางเกงทหารข้างในอ่ะเป็น baggy
ใช่ครับเป็น baggy ของซาร่าแล้วก็รองเท้า Nike Air Force One
อ่าโอเคครับ
ครับ
แล้วปกติซื้อเสื้อผ้าที่ไหนครับ
ปกติซื้อออนไลน์ครับ
ออนไลน์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีแบรนด์ชื่อช่วงนี้มีแบรนด์ที่แบบเราชอบไหม
มีครับมีของ Cozy Worldwide ครับเป็นแบรนด์ของเวียดนามครับ
เป็นแบรนด์ของใครฮะ
เวียดนามครับ
อ๋อเวียดนามเออช่วงนี้แบรนด์เวียดนามมาแรงจริง
ใช่ช่วงนี้เวียดนามมาแรงครับ
แล้วถ้า item ที่ขาดไม่ได้เลยฮะเวลาแต่งตัวจากบ้านต้องมี
เอ่อคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นหมวกครับพี่ช่วงนี้ใส่หมวกทุกวันครับใช่
หมวก อ่าเคยซื้ออะไรที่แบบพลาดที่สุดไหมที่แบบกลับมาหรือแบบได้ของมาแล้วแบบเฮียกูไม่น่าซื้อมาเลยว่ะมีไหม
มันมีแต่ซื้อมาผิดไซส์อะครับพี่แบบว่าตอนลองมันก็โอเคพอซื้อมาแล้วแบบมันใหญ่ไปนิดอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ outfit ที่ผมเลือกมานะ มันก็จะมีครบทุกแนวเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ กางเกง cargo นะครับจอร์ดหรือจะเป็น baggy นะครับหรือจะเป็นแบบกางเกงทหารก็เพื่อนๆชอบแนวไหนก็ลองไปแบบ match ใส่กันดูแล้วกันนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมี item ไหนที่เคยซื้อผ้าก็ลอง comment บอกกันนะครับหรือมีแบรนด์ไหนที่ชื่นชอบ ก็ลอง comment แลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ Xenxold ฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย